ไหนพาพาทัวร์ร้านหน่อยครับ
ไปค่ะ อัศวะค่ะ
อ่า
อร่อยเท่ากับคุณเจ้าของน้ำเปล่าก็อร่อยอะไรก็อร่อย อร่อยเหรอ ตื่น ขนาดนั้น
ตื่น
สวยไหมคะ สวยหรือยังคะ
ที่บ้านไม่มีคนคุยด้วยเหรอ
แดกเด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ boompw นั่นเองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอยู่ดีๆนะครับโผล่มาด้วยผมแบบนี้นะครับเอ่อพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์เร่งด่วนมากๆนะครับ วันนี้บูมจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนของบูมที่คาเฟ่ชื่อ assava cafe นะครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ T ห้าสิบเก้า Westgate นะครับ วันนี้เนี่ยบูมไม่ได้บอกเพื่อนล่วงหน้าว่าเราจะไปหาเพื่อนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยว่าไปถึงที่ร้านแล้วเนี่ยเพื่อนจะมี reaction ยังไงบ้างนะครับ สังเกตเลยว่าคอนเทนต์เนี่ยคิดด่วนมากเพราะว่านี่นะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จยังไม่ได้เป่าผมแห้งเลย แต่เราจะไม่เสียเวลานะครับ เราจะรีบไปกันเลยนะครับ เพราะว่าคาเฟ่นี้เนี่ยไกลจากบ้านบูมพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นไปกันเลย
แดกเด
ถึงแล้วนะครับ โอ้โห สวยงามมีความแบบคริสต์มาส นี่เรามาไกลกันมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เออ ทางเข้าเป็นอย่างนี้นี่ ขับมา ห้าสิบ เกือบ ห้าสิบห้า โลนะครับอุ้ยหน้าร้านคนก็มีดอกไม้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า ตัวตัวอะไรวิ่งมาครับ
โอ้ยตลอดอ่ะ
โอเครถล็อกเลย
น้องดาวอยู่
อะไรนะ อ้าวดาวเหรอ
เอ้ยมันจะวาย
ตอนนี้คุณก็อยู่ช่องของ boompw นะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับนี่ครับก็คือร้านของบีทนั่นเองไม่ใช่
ไม่ใช่ร้านนี้ร้านนี้คนนี้หน้าเหมือนบูมเลยอะ
ร้านนี้นะครับ อะไรน้องชาย
คือตอนแรกแบบกูว่าพีกรแต่กูว่าพีกรไม่อยู่ แต่หน้าเหมือนบูมมาก
ต้อง
เฮ้ยเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก่อนคือได้ไม่กลับ
แดกเด
พาพาทัวร์ร้านหน่อยครับ
ไปค่ะ
นี่นะครับ ดามมากับใคร
เรามาคนเดียว
เดียว มาคนเดียว อ่าวิร้านสวยมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ
เบสถามว่ามึงมาทำอะไรอ่ะ
โอเคงั้นกลับนะ
เดี๋ยวก่อ
ไหนมีอะไรมีอะไรให้ทานนะครับ
น
ไหนแนะนำร้านหน่อย
มีสมูทตี้ด้วยนะ
มีสมูทตี้ค่ะ มีเมนูคริสต์มาสมีคาเฟ่มีครัว
มีคาเฟ่
ทัฟเฟิ
ซอง
มีครัวซอง
ลนะครับ ไหนขอดูหน่อยว่าไหนแนะนำสิเป็นเจ้าของร้านนะพูดสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ มีครัวซองหกรสค่ะ มี Spanish มีทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้ของจริงปะ
ของจริง
จริงเหรอ
จะลองแดกดูป่ะ
ไม่นึกว่าเป็นแบบของโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไหนที่ร้านมีอะไรแบบ แนะนำเครื่องดื่มที่แบบ must have
มาแถมหมด
must must สั่ง ไหนขอดูขอดูราคาหน่อย
ช็อก
อ่าเป็นราคาเลขเก้านะครับ
ช็อกโกแลตเย็น
โอเค อ่ะ
อ่า
เออ
อันนี้น่ากินนะครับ truffle mayo สิบห้าบาท
เปล่า
อ๋อ เป็น add-on อันนี้เป็นกาแฟโอ้ย ก็คือโอ้ย มีบลิสบลิสฟูนี่คืออะไร
เฟซบุ๊กคือลิ้นจี่ชาลิ้นจี่
มีเบสด้วยนะเบสก็อร่อย
เบลสคืออะไร เบลสคืออะไร
Salted caramel milk
สอนอะไรอร่อยจริงเปล่า
อร่อยเท่ากับคุณเจ้าของ
อุ้ยงั้นบูด
ใช่ เป็นสมูทตี้มาจากพีสมูทโบ
วันนี้วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
อยากกินกาแฟหรือว่าอะไรกาแฟหรือโซดา
ก็สั่งอย่างละหนึ่งไปดิ
อยากกินแกฟ้า
คะ
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
แกคะ
แดกเด
ดูดิเนี่ยตะโกนเสียงดังจนลูกค้าเขาหายไปหมดแล้วเนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อยนี่อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะที่รัก
อะไรนะ ที่บ้านไม่มีคนคุยด้วยหรอ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไหนดาวเป็นไงฮะ ไหน
สวัสดีค่ะ
ร้านร้านบิสเป็นไงครับ
อร่อยทุกอย่างเลย
หรอดาวสั่งน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
น้ำเปล่าอร่อยมาก
น้ำเปล่าก็อร่อยใช่ไหม
น้ำเปล่าก็อร่อยอะไรก็อร่อย
ก็คือเป็นตำนานเปิดยี่สิบห้านะครับ แต่ปิดยี่สิบหก
ไปดิ
และยี่สิบเจ็ดก็เปลี่ยน
เกือบแล้ววันนี้เกือบแล้วก็ปิดแล้ว
ไหนภาพพาไปด้านบนหน่อย
ได้มาค่ะ
แปะ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
Let's go
วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ อันนี้ด้านบนนะครับ
มามาล่ะ
สวัสดีครับ
นี่ไงลูกพี่
อ่ะ ลูกพี่นะครับ ออก YouTube นะครับ เดี๋ยวเบลอหน้าให้นะครับ
ตอนนี้นะคะก็เป็นที่นั่ง
อันนี้อันนี้เป็นขายของปะ
ใช่ของหมามา
อ่า ก็มีขายรองเท้าแล้วอันนี้เสื้อ
ใช่ อ่ะตอนนี้ก็เป็นที่นั่งถ่ายรูป
อันนี้ขายขี้หน้า ไม่ขายที่หน้าพูดผิดขายที่หน้าตาไงครับ
อ๋อถ่ายที่หน้าตา ตอนนี้ก็เป็นมุมสวยๆนะคะ
แป๊บนึงนะ ขอขอท่าปีนเก้าอี้ใหม่อีกรอบได้ไหมขออีกรอบลงมาใหม่โอเคอ่ะมาเอาใหม่นิดนึงสองสาม เออ เออ เออ
สวยไหมคะ
อุ้ยกล้องชัดนี่เป็น vlog แรกที่ถ่ายด้วย iPhone สิบสาม
เออ
Pro Max เลยนะ
โอ้ my god
เห็นเห็นเลยว่ารูขุมขนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หน้าลุงคนใหญ่ขนาดไหน
หน้าแดง
เออนี่
อันนี้ชั้นสองเป็นประมาณนี้ เออสวยเนาะ
ชั้นสองเป็นวันนี้เป็น reception มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยนะคะ
ไหนอะถ่ายให้ดูหนะครับหนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะอ่าโอเค
โอเค
ขอ energy อย่างนี้จนถึงจบ vlog เลยนะครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาดูที่ข้างนอกกันนะคะทุกคน
ครับ โอเค
ข้างนอกมันก็จะเป็นสวนเป็นอีก แบบแบบ
จะชนจะชน
อีกแบบ mood หนึ่ง
แดกเด
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย สวยว่ะ
เออแต่ว่าวันนี้ก็คือ
หมายถึงบีทอะสวยอะ
โอ้ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่แต่ดาวสวยกว่า
ไม่ใช่
ดาวดีกว่า ดาวไม่พูดมาก
บอกเงียบนะ
แปลว่าอะไรวะ นี่นะครับ นี่นี่นี่ vlog จริงๆเห็นไหมฮะ
นี่นะคะอย่ามา
อ่ะเข้ามานะ
เข้ามาอยู่ตรงนี้
หนึ่งสองแชะเออ
แฉะ
เหมือนคนบ้าเลยอะนี่
เอ อ
นี่ นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบ
ก็มีมุมถ่ายรูป ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ร้านกูนั่นไม่ใช่ร้านกู
อ๋อไม่อ๋อสิ้นสุดแค่นี้
ใช่ก็จะแบบ สวยหรือยังคะ
นะครับไม่
<laughs> ถ้าแดดสวยๆมันก็จะสวยมาก
แต่แค่ดาวนั่งเฉยๆยังดูดีกว่ามึงเลยอะ
อุ้ยถูกต้องถูกแล้ว
ที่แบบพยายาม <laughs> ตอนนี้สงสารน้องตัวเองมากเลยอะ คิดดูดิสมมติ
ใช่
พ่อแม่กลับถึงบ้านถามว่าเออเพื่อนบูมเขาเป็นยังไงอะเบสอะไรอย่างเงี้ย
สวยครับ ไปค่ะ
ไปไหนต่อครับพาไปไหนต่อ
เดี๋ยวขอพาขึ้นไป
แดกเด
อ่ะ
อ๋อกูต้องไปเข้าไปถ่ายเอง
ที่เหยียบรองเท้าครับ
ได้นะคะ ก็จะเป็นที่เรียนพิเศษนะคะ ก็นี้ ชื่อ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ยอยอยอ
ลงลิฟต์ได้ไหมอ่ะ
ได้
กดลงไปแล้วกดกดไปแล้วอะ
ได้
ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ
นะครับ รำคาญนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะ
เค
มาแล้ว
อุ้ยลิฟต์เท่มากนะครับ
จริงสิ่งที่น่าสนใจ
แต่ว่าสิ่งที่เท่กว่าคือทรงหมูหย่องนะครับ มาด้วยกันนะ
แล้วประเด็นคือลงไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าไม่มีที่ติด
แดกเด
มีเค้กแต่วันนี้เหลือเค้กตัวเดียว
หมดแล้ว
หมดแล้วขายดีเกิน
หมดแล้วคือหมายความไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม ไหน
นี่
นี่อันนี้คือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
วิห้องน้ำเท่อะ
หันไปฝั่งซ้ายด้วยซ้ายด้วย
นี่นะครับ
ก็จะเห็นตัวเองเวลาฉี่
ก็สังเกตได้ว่าลูกค้าที่นี่เข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกมาเลยเพราะว่าห้องน้ำสวยสวยกว่าร้าน
สวยกว่าร้านข้างนอก
ใช่
แดกเด
นี่นะครับเมนูแรกนะครับมันคืออะไรเอ่ย
มันคือมัทฉะเลมอน ก็คือจะมีความแบบชาเขียวนิดๆ แต่ก็มีความเปรี้ยวๆของเลมอน
นี่
อืม
แล้วหลังคริสต์มาสเสร็จนี่จะเปลี่ยนลายแก้วไหมครับหรือว่าเป็นลายนี้ไปตลอดเลย
คือข้างในอันนี้เป็น cup sleeve ค่ะ คือข้างในก็จะเป็นลายนี้
ไหนฮะไหนฮะ
ในนี้ค่ะ
อ๋อโอเคสรุปสรุปชื่อร้านนี้อ่านว่าไงครับอ่านว่า
ลายโลโก้ อัศวะไม่ใช่แอสวะ
แอส
แล้วก็ไม่ใช่อัศวะ
อะไรสวะสวะนะครับอะไรสวะสวะนะ
อัศวะค่ะอัศวะ
อาสวะคาเฟ่นะครับ
ที่แปลว่าหมาค่ะเออมาม้าหมา
อะไรแปลว่าอะไรนะ
แดกเด
อันนี้อันต่อไปคืออะไรครับเจ้าของร้าน
Pink Fizz ค่ะ
มันคือ
มันคือลิ้นจี่แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของเลมอน แล้วก็มีอะโลเวราข้างล่าง
อ่ามีโซดาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะชิมแล้วนะฮะว่าไงครับไหมฮะทำไมฮะ
เฮ้ย กินเลยค่ะ เขาเสิร์ฟหลอดผิดเดี๋ยวดูดไม่ได้ค่ะ
เขาเสิร์ฟเราผิดอ๋อไม่เป็นไรนะฮะ
ลิ้นจี่แล้วก็มีกลิ่นหอมของเลมอน แล้วก็มีความซ่าของโซดา
มีกลิ่นหอมแล้วก็มีกลิ่นหอมของ
เคี้ยว
เอาจริงนะวันนี้เหมือนรายการ Walk ขิงข่ามากเลยไม่ได้เหมือนมารีวิวร้านอาหาร
แล้วอันนี้ก็มีกลิ่นหอมของ
ขออนุญาตคนได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีกลิ่นหอมของโรสด้วย
นี่นะครับกินสองอย่างแล้วอันนี้อันนี้จะออกรสชาติหวานหวานมันจะมันจะกินแล้วแบบสดชื่นเพราะมันมันเหมือนมีเจลลี่ผลไม้ด้วยอ่ะ
เออ ยา
อ่า
มันอันนี้กินแล้วสดชื่นก็แบบเหมาะกับคนที่แบบสมมตินอนวันละสามชั่วโมงอย่างเงี้ยพอกินปุ๊บก็น็อกไปเลย
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่กินแล้วก็ตื่น
ก็อร่อยเลย
ส่วนอันเนี้ยมันจะมีความเป็นมัทฉะผสม
เลมอน
เลมอน
มีความยูสุนิดๆด้วย
มีชาความอยู่อยู่เอามันก็อร่อยแต่ว่าอันเนี้ยถ้ากินคำแรกๆอ่ะมันอาจจะ
งงง
งงๆนิดนึง
แต่กินไปเรื่อยแล้วก็อยากดู
เออ
ก็ยังงงเหมือนเดิม
ต่อ
ไม่กินแล้วมันก็อร่อยขึ้นเห็นไหมอันนี้ก็เป็นสองเมนูแนะนำของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาจะถ่ายให้อาหารครับ ร้านนี้เอาตัวอะไรมาหน้าร้านด้วย
เอาตัวมาขายด้วย
แดกเด
ยูสุโซดา
Please present อ่ะ
present อ่ะ present
อันนี้เป็นยูสุโซดานะคะ ก็ไปกินเราก็จะมีความแบบ
ค่ะ
refreshing นิดนึง ก็แบบว่ามีกลิ่นยูสุ
อ่า refreshing นิดนึงคือหมายความว่าที่เหลือคือง่วงง่วงเลยใช่ไหมกินเสร็จแล้วหลับ
อันนี้เราก็หลับเลย
กินแล้วหลับไม่ตื่นนะครับ
เออ อ่ะลองชิมสิ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องดาวชิมเพราะว่าผมไม่ได้สั่งเมนูนี้
คนนิดนึงนะคะลูกค้า
ไม่ดาวเป็นคนปกติอยู่แล้วครับ
เราเป็นคนอยู่แล้ว
มึงอะไม่ใช่
แต่บีทบีทบีทคนนิดนึง
เออเป็นคนนิดนึงนะ
อุ้ยมีเนื้อด้วยข้างใน
ใช่จะมีหนึ่งยูสุก็ให้เต็มไง
อุ้ยหก อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่คือ
อุ้ยโซดามันซ่าออกมา
อุ้ย
โซดาสิ
เอ้ยมันมันกระเด็นแล้วอะ
อุ้ย อุ้ยกล้องชัดมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ขอได้ปะ
อะไรนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอไอโฟน
อร่อยเหรอ
ตื่น
ขนาดนั้นเลย
ตื่นตื่นสมมติดาว เนี่ย ป๊อก
มันเอาไม่ไหว
ไม่ มันจะออกยูสุใช่ไหม
ยูสุ
แล้วก็ refreshing หน่อย
อร่อยปะ
อร่อย
กลาง
อร่อยยกนิ้วกลาง ปรากฏสักพักเห็นหนูดาวยกนิ้วกลางนะครับ
ทำเองเหมือนกันนะ
แล้ว น้ำแข็งทำเองเหรอ จริงเหรอ อันเอาเอาจริง
ก็ผลิตเอามาจากตู้เมื่อกี้เอง
ๆอ่านะครับส่งสงสารพี่สองคนนั้นจังเลยอะ เขาเขาเดี๋ยวเชื่อไหมไม่เกินปีใหม่ก็ไปแล้ว
แดกเด
โอ้ยอันนี้อันนี้อะไรครับไหนเอ่ออธิบายเมนูหน่อยนะครับ
Trio no banana ค่ะ ก็จะมีเสาวรสมะม่วงแล้วก็สับปะรดนะคะ
อ่าอันนี้ใช่ B Smooth Bowl ป่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการแบบต่อยอดจากบีดับสมุทโบมาค่ะ
อืมบวกราคาด้วย
พอลองค่ะที่แล้วแก้วได้กำไรแก้วละสิบบาท
รอบนี้ได้สิบสองบาท
ต้องค่ะ
ไม่ต้องบอกเขาสิเขาว่าได้กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าเรา
อ๋อเหรอ
จะมีอ่ามะม่วงแล้วก็
ใช่แล้วก็ top ด้วยมะม่วง แล้วก็มีมะพร้าวแล้วก็มีถั่วแอลมอนด์แล้วก็มีแครนเบอร์รี่อบแห้งค่ะ
อันนี้อันนี้อะไรแดงๆแครนเบอรี่อ๋อนึกว่าเม็ดเก๋ากี้
เลือดเลือดของคนวัดอะไรเงี้ย
เลือดเลือดของพี่ๆแต่ละคนก็ได้เห็นว่าร้านก็ได้หายไปทุกคนนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครคุ้นๆจะเป็นเอ่อ B Smooth Bowl นะครับ ตอนนี้เขาจะเป็น A Smooth Bowl แล้วเพราะ A คือ
อัศวะค่ะ
อ่าสวัสดีคุณสวัสดี โอเคเดี๋ยวขอขอตัวไปทานก่อนนะครับ
แดกเด
เป็นไงจะดาวสรุปมาร้านมาร้านบิดวันนี้เป็นไงฮะ
สวัสดีค่ะ อร่อยมากทุกอย่าง
อร่อยมากกินกินไปสองแก้ว
โดยเฉพาะอเมริกาโน่
เราไม่รู้ที่ไม่ได้สั่งนะครับนี่เห็นไหมตอนนี้เพื่อนกำลัง ทำงานอย่างหนักหน่วงเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมานินทาบีทกันนะครับว่าแบบเป็นมิจฉาชีพของคณะนะครับ แล้วก็ชอบเปิดเพลง Tilly Birds นี่เห็นไหม
อย่างเช่นตอนนี้
ใช่นี่กินจะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเออเห็นไหมเปล่าเอาไปเทในห้องน้ำไม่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 อร่อยอร่อยจริงอเมริกาโน่
อร่อยมากอร่อยมาก ไม่ได้สั่ง
ไม่รู้
แดกเด
อ่ะโอเค วันนี้ก็กินกันไปเยอะแยะนะครับ แล้วก็สั่งเมื่อกี้สั่งครัวซองกลับบ้านเพิ่มด้วย เดี๋ยวให้เจ้าของร้านไหนโปรโมทอีกทีด้วยว่าร้านอยู่ตรงไหน
ใช่ ร้านอยู่ที่โครงการที่ ห้าสิบเก้า เวสเกตนะคะ เปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ อย่าลืมมากันนะคะ
โอเคครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แดกเด
ยังไม่จบนะครับสำหรับคลิปของเรานะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบูมก็จะมีโปรสุดพิเศษสำหรับชาว boompw นะครับสำหรับใครที่ไปกินที่ร้าน assava cafe นะครับก็จะได้รับของทอดฟรีนะครับเมื่อคุณชำระ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปต่อบิลนะครับ เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ อย่าลืมอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคุณสามารถรับของทอดฟรี หนึ่ง อย่างได้เลยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่องของ boompw และอย่าลืมโชว์ด้วยนะครับว่าคุณ subscribe ช่องของ boompw แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลานะครับ รีบไปที่ร้าน assava cafe กันเลยนะครับ อยู่ที่ ที ห้าสิบเก้า Westgate นะครับ ไปของจริงแล้ว บ๊ายบาย